ก็กราบสวัสดีท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาสอนโหลด Es ไฟล์ นะครับ นี่เลยฮะแอปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะฮะจะตัดเข้า Google Chrome เลย อ่าพอเข้ามามันจะเป็นหน้านี้ฮะ ให้คุณพิมพ์ไปแค่ว่า ดาวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ก็ใครที่หาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน แล้วกดดาวน์โหลดนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาฮะหลังจากนั้นถ้าเสร็จเพราะเนี่ยฮะ มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนั้นแบบนี้มันจะขึ้นมาข้างบนนี้ฮะ เห็นไหมฮะ หลังจากที่มันดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ ให้คุณกดเข้าไปในในอะไรนี้เลยนะ มันจะให้ติดตั้งเนี่ยหลังจากที่มันเสร็จนะฮะ เรากดเปิดนะฮะอ่ะนี่ฮะ ให้เรากดไปตรง เนี่ย ตรงสีแดงๆเครื่องหมายชี้ลง เครื่องหมายชี้ขึ้น แล้วกดดาวน์โหลดฮะ แล้วกดอันนี้ฮะคือมันปกตินะมันจะขึ้นคำมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดแต่มันจะมีติดตั้งนะฮะ ก็ลองทำกันนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้ถึง สี่สิบ ซับเร็วๆนะครับ บ๊ายบาย